เรื่องช่างเชื่อมต่อ ช่างเชื่อมพอมาด้วยอาการปวดเอวแล้วใช่ไหมคะเปียวก็เลยไปเปิดเอ็กซเรย์ดู ปรากฏว่าเอ็กซเรย์ก็ค่อนข้างที่จะผิดปกติเนาะ แต่ว่าวันนี้เปียวจะมาเล่าเอ็กซเรย์แบบปกติก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอ็กซเรย์แบบปกติสำหรับคนทั่วไปที่ควรมีนะคะ อันดับแรกเลยคือ เราจะดูที่ความโค้งของแนวกระดูกสันหลังนะคะ ว่าโค้งเยอะไปไหมหรือโค้งน้อยไปหรือไม่มีโค้งเลยนะคะ อันดับที่2คือช่องว่างระหว่าง ข้อกระดูกสันหลังเท่ากันไหมในกรณีนี้ก็คือเท่ากันนะคะ ไม่มีจุดไหนที่แคบและกว้างนะคะ เป็นตัวที่จะดูเบื้องต้นว่าอาการปวดหลังเกิดจากอะไรกันแน่ บางคนก็กระดูกสันหลังเสื่อม บางคนก็หมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นนะคะ ตัวฟิล์มเอ็กซเรย์ของ lumbar spine เนี่ยจะต้องดู เมื่อคนไข้มาด้วยอาการปวดหลัง